ที่ร้าน okonomiyaki teppanyaki นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่มีเมนูด้วย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเนาะ โต๊ะญี่ปุ่นนะ ฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้ป่ะ
โอเค ทำไมเขาให้ถอดรองเท้า
ซ่าไหม ซุปเห็ดนะคะ ว้าว นี่เชฟซีฟู้ดค่ะ
นี่อะไร อะไร
ว้าวซีฟู้ด เป็น
เป็นตัวซีฟู้ดค่ะ
ตัวซีฟู้ด
ว้ายน่ากินอ่ะ
น่ากินไหม
นี่เป็นไข่ขาว
ว้า
ว้า
ว
ว
ใส่อะไรเนี่ย
ใส่ไข่ขาวค่ะ
ยังไม่ได้กินนะ
หอมไหมล่ะ โอ
หอม้ หอมแมงกะสบู่เลย
เหรอหอมมันสบู่เลยเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรพิซซ่า
พิซซ่า ลองไงลองผัดเลย
แล้วผัดยังไงอะ
ก็แล้วแต่ตามสะดวก
สารพีอ่ะคน
อ๋อผัด เลยเหรอ
อืม
ว่าแม่นะ
ต้องผัดเลยเหรอ
ใช่
อยากพูดโอ้เครียด
วันนี้เชฟจะทำอะไรให้เรากินคะ
อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าพิซซ่าญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่นแบบบางค่ะ หน้าซีฟู้ด
ว้าวน่ากิน
กลับเลยเหรอพริกด้วยเหรอ
อ่าฮะ
เคยทำด้วยเหรอ
ไม่เคย มัวเอา
<laughs>
พริกเลยเหรอขยี้ขยี้เลยเหรอ
ขยี้แล้วแต่เลย
จริงเหรอ
จริงๆมันออกเป็นพิซซ่าไม่ใช่เหรอ
ไข่แดงไม่แตกนะ
อ่า
ข้างบนต้องขยี้แล้วพริกด้วยปะ
น่าจะต้องพลิกกลับ
ขยี้ขยี้ขยี้
โอ้ยเครียด
โอ้ย
<laughs>
อ๋อมันจะไหม้
ไม่เที่ยเลย
ว้าว
ไม่ที่ดีเลย
โอ
เป็นร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
้ แล้วก็ตัด ว้าว
มันผัด
นี่เราจะมาเป็นเชฟกันนะคะ
ไว้
อ๋อนั่นเป็นเห็ดใช่ไหม
ว้า
กะหล่ำปี
ว
ออกเป็นซีฟู้ดเหรอ
กะหล่ำปีแบบซีฟู้ดค่ะ
ขึ้นไปยัง อันขึ้นยังได้ ว้า
น้องไม่
ว
ไม่บอกว่า
<laughs>
อ๋อมันจะมีบางเมนูเท่านั้นที่จะต้องได้ผัดใช่ไหม
ใช่อัน ไหน
อ๋อเป็นกระหล่ำปี
รสชาติเป็นยังไงนะคะ
สุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ แซ่บไหมคะ
ผักผัก ผักผัก ผักผัก
ผัดผักเลย
เออผักผักลง
ใช่ผัดผัก
ไม่เผ็ดอะค่ะ
ไม่เผ็ดนะคะรสชาติเป็นไงคะอร่อยไหมคะ
เผ็ด
อร่อยเยี่ยมเยี่ยม
นี่ซุปผักโขมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ร้อนๆเลย อ่า อันนี้เมนูอะไรคะ สเต็กเนื้อนะคะ
นิวซีแลนด์
สเต็กนิวซีแลนด์
สเต็กลอย
ว้าว
กินอาหารดีกว่า
ว้าว อันนี้คือน้ำมันอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
รู้แต่ว่าอร่อยไม่กินเป็น พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
อืมซอสเปรี้ยว
แต่ดูว่าอันเนี้ย
ตักตามเลย ว้าว <laughs> สามอย่างเลยใช่ไหม น่ากินไหม อืม ว้าว
ลอง
สเต็กเนื้อเป็นไงคะ
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs>
อร่อย
เนื้อค่อนข้างจะนุ่มไปหน่อยแต่ก็ ไม่อร่อยดี
อร่อยดีค่ะ นุ่มๆค่ะ
อ๋อมันต้องใส่ซอสอย่างที่ว่า ไม่งั้นรสชาติมันไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณไอมี่คะ
เนี่ยมา
เดี๋ยวหล่น
โอ้นี่
อ่าเส้นอุด้งของน้องมี่ไง อื
ดี
ม น่ากินไหมน่ากินไหม
น้ำเป็นสิ่งอ่ะ
เอาเส้นปลาเส้นอุด้งเปลี่ยนเอานี้ออก
อ่าโอ้เส้นอุด้ง เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยเยี่ยมเยี่ยมไปเลย
อร่อยเยี่ยมๆไปเลย อืม
น่าฟินอ่ะ
น่าฟินเหรอ
ใส่ซอสเยอะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ